เดี๋ยวข้อนี้เขากำหนดให้ px เป็นพหุนามดีกรีสี่นะคะ สัมประสิทธิ์ของเลขชี้กำลังสูงสุดเป็นหนึ่งนะสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสี่เป็นหนึ่ง ให้ p ลบหนึ่ง p สอง p สามเท่ากันเป็นห้านะคะ แล้วก็ px หารด้วย x ลบห้าจะเหลือเศษสี่สิบเอ็ด จากข้อมูลตรงนี้นะคะเฉพาะตรงนี้เนาะ พี่ก็จะได้ว่า px จะต้องเขียนในรูปอยู่ในรูปของ x บวกหนึ่ง x ลบสอง x ลบสามแล้วก็ x ลบ m แล้วก็บวกห้าได้ โอเคไหมเพราะว่าถ้าพี่แทน x เป็นลบหนึ่งหรือแทนที่พี่แทน x เป็นสอง x เป็นลบหนึ่ง x เป็นสอง x เป็นสาม จะเหลือแค่ห้า นะคะ อันนี้ตามสิ่งที่โจทย์กำหนด เขาบอกว่า p ห้าเป็นสี่สิบเอ็ดนะคะ p ห้าเป็นสี่สิบเอ็ด พี่แทน x เป็นห้า นี่ก็จะเป็นหก สี่ สอง ห้าลบ m บวกห้าเท่ากับ สี่สิบเอ็ดใช่ไหม แสดงว่าห้าลบ m หกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่คูณสองก็เป็นสี่สิบแปด คูณห้าลบ m จะเป็นสามสิบหก ห้าลบ m ก็จะเป็น เอ้ย คูณผิดคูณผิดอันนี้ต้องเป็น ห้าลบสองเป็นสาม ห้าลบสามเป็นสองโอเค ตรงนี้จะเป็นสามหก โอเคตัดได้ ตัดได้หนึ่ง แสดงว่า m เท่ากับ ห้าลบ m เท่ากับหนึ่ง m นั่นก็คือสี่ เราก็จะได้สมการ px เต็มๆแล้วนะฮะ โจทย์ข้อนี้พี่ไม่ได้เอาค่าคงที่อะไรไปคูณตรงนี้นะคะเพราะว่า กำหนดไว้แล้วว่ามันหนึ่งนะ ถ้าเขาไม่ได้กำหนดว่าเลขชี้สัมประสิทธิ์เลขชี้กำลังสูงสุดเป็นหนึ่งปุ๊บ น้องต้องมีน้องจะติดตัวสมการน้องจะติดตัวแปรอีกตัวหนึ่งก็คือเลขค่าคงที่นะคะ ถ้าน้องจะทำลักษณะนี้นะ px ก็จะกลายเป็น เต็มๆก็จะกลายเป็น x บวกหนึ่ง x ลบสอง x ลบสาม x ลบสี่ แล้วก็บวกห้า ให้หา p เก้า p เก้าก็จะกลายเป็นสิบ เจ็ด หก ห้า แล้วก็บวกอีกห้า ก็จะเป็นอะไรสี่สิบสอง สองพันหนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยห้า พี เก้าลบ สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ก็จะเป็น สองสองหนึ่งศูนย์ห้า ลบสองศูนย์หนึ่งเจ็ดจะเป็น เท่าไหร่ แปด แปดสิบแปดใช่ไหม แปดสิบแปดแล้วก็คูณหก ก็แปดสิบแปดแล้วก็คูณหก ก็คูณแปดสิบแปด แปด ได้ห้าสองแปดคราวนี้ก็ตอบ ห้าสองแปด